สวัสดีพี่น้อง THE KOP FANCLUB สองศูนย์หนึ่งสาม THAILAND และเพื่อนๆที่เชียร์ทีมลิเวอร์พูลทุกๆท่าน นัดที่สามของฤดูกาลวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี คิกออฟเวลา ห้าทุ่มครึ่ง สถิติ ห้า เกมหลังสุดที่พบกันเฉพาะในลีก ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีได้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง และแพ้ หนึ่ง ครั้ง ผลงาน สอง นัดล่าสุด ลิเวอร์พูลเอาชนะนอริชซิตี้ สาม ประตูต่อศูนย์ เอาชนะเบอร์ลี่ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนเชลซี เอาชนะอาร์เซนอล สอง ประตูต่อศูนย์ เอาชนะคริสตัลพาเลซ สาม ประตูต่อศูนย์ ผลการแข่งขันที่คาด ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซี สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วเพื่อนๆคิดว่าผลการแข่งขันจะออกมาแบบไหน เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ